หาเรื่องนะ <laughs> ผมมาเป็นไอดอลของผมมาพันศักดิ์มาชมครับไอโรคจิตกำจัดศึกศึกสารฤทธิ์ทางพยัคฆ์คัมภีร์กรรมการกรรมการโดนมา ไออบจชลบุรีครับ ผมจะลดตำแหน่งให้แล้วครับขอโทษครับขออภัยทำผิดคิดใหม่ทำใหม่อย่าให้ผิดนะครับท่านต่อไป บังบังบัง อ๋อท่านรอง กรรมการไม่จะต้องกลับไป ไปซ้าย ซ้าย ไป กรรมการแยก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 ล้มไปกับโอ้โห นะครับ คัมภีร์ไว้ยังไง พยัคฆ์คัมภีร์ตีเข่าเอากรรมการลูกไป โอ้โหช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับ คนหนุ่มไฟแรง ไอ้สจวิชิตวันนี้นำ มุมน้ำเงินยิ้มหวานติดประจันบานครับเอาครับ อ่านกนกเอาออกมาใหม่เพราะ นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับใน อำเภอ และพวกเรารักชลบุรีนะครับอย่าลืมนะครับ เอาละครับ เอาเตะขวา เตะขวาเฮ้ย เตะขวาไปเชือกเอาเชือก เก่งกลางน้อยเก่งกลาง ครับโอ้โห เตะขวาไป โดนจริงๆนะครับโดนจริงๆไอ้ต่อยขวา ที่เตะขวาไปกรรมการหลบได้ ไม่ยอมครับ ทั้งคู่ครับ แยกแยกออกมาครับนี่คือสีสันของมวยตับจากครับโดนจริงเตะ ยังยัง ครับ ขอเรียนเชิญท่านรองประพัฒน์รองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชาให้
ราชานะครับประเพณีกองข้าวศรีราชาของเรา นะครับวันนี้นะครับผมเองมาพร้อมกับทีมงานผู้บริหารของชลบุรีของเรานะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านรองทิติรักษ์คำพา และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านสนธยาคุณปลื้มนะครับอดีตรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านนายอำเภอดงพลรุจิธรรมทัศน์นะครับนายอำเภอศรีราชาแล้วก็คณะสจ ผู้นำชาว เดียชลบุรีนะครับโดยเฉพาะสจศรีราชาทุกคนนะครับ ก็ดีใจนะครับวันนี้ประเพณีที่สำคัญของชาวศรีราชาของเรานะครับสงกรานต์ศรีมหาราชาแล้วก็กองข้าว มวยตับจากนะครับเป็นมวยที่เป็นประเพณีพื้นบ้านนะครับขึ้นทะเบียน ได้ขึ้นทะเบียนมรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะครับประเภทภูมิปัญญากีฬาพื้นบ้านนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องสืบทอดต่อกันไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะฮะทุกท่านที่มามาร่วมนะครับคนนักกีฬาทั้งหลายมาสนุกสนานกันแล้วก็เทศบาลเมืองศรีราชานะครับท่านนายกปื๊ดนายกชัยชัยทิมกระจ่างนะครับก็เป็นผู้ที่ สร้างประเพณีงานกองข้าว หรือสงกรานต์ศรีมหาราชามายาวนานนะครับ ตอนนี้ก็โควิด เราว่าผ่านไปแล้วสองปีนะครับ ปีนี้ก็เริ่มจัดได้ใหม่นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับ ต่อไปเราก็จะร่วมกับทางเทศบาล ร่วมกันจัดงานสงกรานต์ศรีมหาราชา ให้เป็นประเพณีของชาวศรีราชานะครับ ให้ยิ่งใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมต่อไปอีกนะครับ ในปีต่อๆไปนะครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวศรีราชาทุกท่านครับ สวัสดีครับ
พูดบนเวทีตอนพิธีเปิดนะครับว่างานสงกรานต์ศรีมหาราชาและประเพณีกองข้าวนะครับที่ ท่านนายกปื๊ดนะครับได้ทำมาก็หลายปีแล้วตั้งแต่เราอยู่กันที่ ที่เก่านะครับที่ที่เขาเทศบาล ที่ในในส่วนของ หน้าพระรูปของเจ้าพระยาสุรศักดิ์นะครับพระยาสุรศักดิ์มนตรี นะครับก่อนที่เราจะได้มาจัดกันที่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นพื้นที่ที่เราร่วมกันในการที่จะ สร้างให้เกิดเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้มาร่วมกันในการที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี อย่างที่เรา ได้ทราบกันนะครับอย่างที่นายกวิทยาได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้เนี่ย นะครับสงกรานต์ศรีมหาราชาและประเพณีกองข้าวแล้วเราถูก เราได้รับนะครับการยกย่องนะครับให้เป็น มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมทั้งมวยตับจากนะครับในส่วนของกีฬาพื้นบ้าน นะครับก็เป็นความภาคภูมิใจ นะครับว่าในสิ่งที่ บรรพบุรุษของเรานะครับปู่ย่าตายายได้เริ่มมาแล้วก็สืบทอดมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน เราก็ได้มีการพัฒนามีการต่อยอด
ขึ้นอีกครับ ฝ่ายแดงต้นท่อมฝาแดงมวยไทยยิมจานปีเร็วยกที่หนึ่ง เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเย็นโอ้โหเอาโดนจริงๆครับโดนจริงเอาโดนจริงๆครับ เอาละครับ แดงต้นท่อมฝาฝาแดงมวยไทยยิมนะครับ นี่นะครับนี่นะครับดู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 ดึงดึงมาดึงมาอ้าว กรรมการล้มไปที่ ไอ้น้ำเงินเป็นไง โอ้โห ไอ้แดง ไอ้แดงกางเกงหลุด